ฝั่งขวามือของทุกท่านนะคะกำลังเดินมานะคะ ไม่รู้เขาจะยื่นมือมาก่อนหรือเปล่านะคะ ไม่น่าค่ะ
รีบเก็บมานานแล้วสักพักจะยื่นมาเอาไมค์จากพิธีกรนะฮะน้องมิ้นต์ชาลิดานะครับ แล้วก็มาริเออร์มาริเออร์นะฮะมาริโอเมาเร่อมาริเออร์มาเลยฮะเออพี่ขอโทษโอ้พี่เห็นแล้วพี่รวบ
มาริโอ
ใครอะพี่การใครอะพี่มาริเออร์เออ
มาริเออร์มาริเออร์พี่รวบพี่ขอโทษ
เออสวยมาก ๆเลย
โอ้ชุดสวยมากมิ้นเชิญครับ
สวยมาก ๆ ค่ะ เชิญค่ะ
โอ
สวัสดีครับ
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้แฟนคลับทั้งหลายเฟรนช์ฟรายคุณคุยเลยครับ ผมไม่อยากคุยฮะเขาหล่อมาก
ดิฉันคุยเลยแหละคะโอ้โห
จ้ะ
คุณมาริเออร์ไม่ใช่
มาริเออร์
มาริโอครับ เป็นฝ่ายครับ
คุณมาริโอนะคะมา
ครับ
วันนี้นะคะมาในเอ่อตำนานพ่อนาคแม่นาคอ่ะ
สมเด็จพระนเรศวรเอ้ยไม่ได้
โอ้
เอ้าไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อ
ใช่เหรอ
ครับผมพ่อมากครับพ่อมาก
เกิดมาตำนานก็เลยอ๋อ
อ๋อ อ๋อโอเคก็เลยเล่นมุกหน่อยใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่เอ่อที่เลเจนด์สยามเขามีเป็นโซนของพี่มากด้วยฮะแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่เป็นการปลุกตำนานกลับมา
น่ากลัวมากใช่ไหมน้องมินเขาบอกว่าน่ากลัวแล้วก็แบบสมคำล่ำลือครับของตำนานของพี่เอ่อแม่นาคครับผมแล้วก็เอ่อจะมีโซนอย่างที่โอบอกโซนอารยะครับที่ตะกี้
ค่ะ อืม
ครับ
โอพูดไปนะครับก็เอ่อเรียกว่าเป็นโซนที่มีทั้งชิงช้าสวรรค์ม้าหมุน
ค่ะ
แล้วก็การละเล่นแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆ ที่เป็นแบบไทยๆครับ พี่
ค่ะ
อ่า
การครับก็จะรวมมาอยู่ที่นี่คือห้ามพลาดครับต้องไปครับผม
เออ ใช่ห้ามพลาด
งานวัดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นภาพจำของวัยเด็กนะ คุณเคยเที่ยวงานวัดไหมมาเร็ว
ค่ะอืม
เคยดีครับ ผมก็ไปปาโป่งไปย
เฮ้ยเคยจิริงๆใช่ไหม
งปืนจุกน้ำปลา
ปุจุกน้ำปลาโอ้ปะนอกปะนอก
ใช่ ใช่ใช่มันต้องมีพี่มันต้องมีแล้วก็ต้องไปตักประกาศด้วยใช้กระดาษไง
เออมันต้องมี เออ เออนี่ตัวจริงตัวจริง
เออตัว
อืมใช่ไหม
คนนี้เขาตัวจริง
จริง
อ๋อเปล่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปเรา มิ้นท์ล่ะครับ
นึกว่าเออ
อ่ะ
มิ้นท์รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ใส่ชุดไทยสวยๆ
เชิญค่ะ
แล้วก็เลเจนท์สยามได้ปลุกเอาวัฒนธรรมประเพณีสมัยก่อน กลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
สวยมากเลยนะครับน้องมิ้นวันนี้นี่คือแบบลงรถกอล์ฟมานี่เช็ดเลเจนด์สยามสะอาดเลยเนาะชุดเนี่ย
ครับ ใช่เป็นทางเลยเรียบร้อยเลย ไม่มีฝุ่นเลยครับผม
ใช่
ค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยจะบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากและที่สำคัญก็คือได้ดึงเอาวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าต่างๆ ให้ให้ทุกคนได้มาถ่ายทอดได้เห็น
อืม
ค่ะ
อื้อหือ
เอ่อไมค์หอนนะคะตาม
ไม่หอนะ
ครับผม
ธีมเลยนะคะไม่น่า
แม่นาคค่ะก็ก็ได้เห็นวัฒนธรรม แล้วก็ได้เห็นเรื่องเล่าความอย่างความรักของแม่นาคก็เหมือนเป็นความรักที่เอ่อผู้หญิงไทยให้กับสามีคือรักที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ เชิญชวนแฟนๆค่ะที่มาในงานนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะคุณ
ครับก็
เชิญชวนเลยไหม
คุณเก๊กอะไรฮะ คุณ
ผมกำลัง
คุณคุณมอง
เก๊กอะไรฮะ
มองน้องอยู่น้องกำลัง
อะไรคะ เออ
ผมก็ไม่รู้น้องอึ้งอะไรอยู่
เนี่ยเหรอ
ความสวยไง
ใช่ความสวย
เขาเขินเนี่ยเขาเขิน
เออ โอ้ยนี่เขายกมือไหว้เลยนะจ๊ะ
จ้า ไม่แต่น้องเขามองไปใต้มันไอ้นี่มันมีอะไรอะลูก
เดี๋ยวล้ม
น้องเขามองอยู่นี่
เดี๋ยวล้มปะโถเข้ามาข้างในแล้วรู้สึกยังไงบ้างโอ้มันโอ้โหมัน
อ๋อ
ค่ะ
โอโถงมันกว้างขวาง
มันอลังการมากครับ แล้วก็มีความเป็นไทยที่แบบว่าสวยงามมากๆก็รู้สึกว่าเหมือนเขารวบรวมมา
ครับ
แล้วก็เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้หาได้ง่าย ๆ คือเรามาที่เดียวแต่ว่ามันได้แบบว่า
อืม ใช่
legend สมชื่อเลเจนด์สยามจริงก็คือมีแบบ legend ในทุก ๆ แบบอะครับ
ในทุกๆ ยุคในทุกๆ สมัยและในการทำที่แบบนี้นะ
ใช่
คุณรู้ไหมว่างบประมาณก็เรื่องหนึ่งแล้ว
ครับ โอ้โห
มันมหาศาล
ครับผม
และการรวบรวมเอาศิลปะ และก็บุคลากรต่างๆ มาทำศิลปะแบบนี้
ใช่ครับ
และอยู่ในที่เดียวกันนี่คือเอาจริงคือ impossible เลยอ่ะ
ใช่ครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีในเรื่องของแบบวัฒนธรรม แล้วก็เอ่อเป็นภาพยนตร์ต่างๆที่แบบ
ครับ
ค่ะ
มันเคยเกิดขึ้นมาในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
อืม
อืม
พี่มากอย่างเอ่อของพี่โป๊ปด้วยอะไรเงี้ยของของมะปางด้วยบางอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยโอ้รู้สึกว่าไม่มีที่ไหนเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนต้องมาครับแล้วก็มามาลองดูกันเอง
อ่า
เออ
โอโอเองก็เดี๋ยวจะมาด้วยครับ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ดูหรอกครับ
เออ
อืม
วันนี้อาจจะยังไม่เต็มนะครับแต่ว่าปลายมีนาเต็มแน่นอนนะครับ
ยังไม่เต็ม นี่
มิ้นครับ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
จะบอกว่าตั้งแต่เข้ามานะคะ ยักษ์นี่สูงใหญ่แบบว่า
ค่ะ
เห็นแล้วแบบโอ้โห แล้วก็มีแบบไฟเลเซอร์คือสวยงามมากๆเรียกได้ว่าครบทุกอย่างคือมาที่นี่ที่เดียวแต่ว่าได้ได้ได้ดูวัฒนธรรมไทยที่เรียกได้ว่าครบ แล้วก็มีให้เห็นจริง เราสามารถไปถ่ายทอดและรับได้มีร้านอาหารมีทุกอย่างที่ที่เรียกว่าครบและเป็นตำนานจริง ๆค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ มีนาคมค่ะ พบกันแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ใช่ครับผมขอถามนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
ใครคือเต้ยพงศกฮะ
เออ
พงศกคือใครอะ
เอ้ยรอรอเรือไฟดับว่ะ
อ๋อ
รอเรือไฟดับ
อ๋อ เห็นแล้วรอเรือกำลังติดไฟอยู่นะจ๊ะใครมีถ่านก็ช่วยแฟนคลับ
รอแป๊บหนึ่งแบตหมด โอ
เต้ยด้วยนะค้รับตอนนี้ขาดถ่านอยู่
ตายนี่ถ้าถ้าฝนตกนี่ไม่ช็อตตายแล้วเหรอเนี่ยตอนเนี้ย
จ้ะ งงเลยใครเต้ยพงศก
รอรอรอเรือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
จ้า
โอ้ เชิญชวนแฟนคลับทั้งหลายครับ ทั้งในประเทศต่างประเทศให้มาเที่ยวที่นี่หน่อยครับ
ครับก็อยากเชิญชวนแฟนคลับนะครับ ทั้งคนไทยแล้วก็คนจีนแล้วก็คนต่างประเทศนะครับ ทุกประเทศเลยก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าอย่างที่น้องบิ้นบอกคือ รวมทุกอย่างมาอยู่ในที่นี้แล้วก็สวยงามมากๆ
อืม
แล้วก็ผมว่าคุ้มค่าเงินที่เสียเข้ามาดูมากๆ ก็อยากให้มาเยอะๆ เพราะว่ามีหลายโซนมากครับต้องมาครับเลเจนท์สยามจ้ะ
มาที่นี่กันเยอะๆนะครับ ตอนนี้เรามีผู้โชคดีนะครับหนึ่งกลุ่มที่จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับมา
เชิญเลยค่ะอ่า
เชิญเลยครับ คนจีนบ้างครับ
คนจีนแน่ๆเลย
你好你好
你好我爱你
我我觉得你可以在中间的
ไหลไหลไหล
อยู่อยู่ตรงกลางนะคะเชิญอยู่ตรงกลาง
ไหลไหลโอ้เหยียบกระโปรงน้องมิ้น sorry ไหลไหล
来来来
เออช่วยแคร์กระโปรงมินด้วยนะคะ
it's okay it's okay
นะคะ你你可以在中间的
เอาเอากล้องหลักก่อนนะจ๊ะ เอากล้องนี้ก่อน
啊你你好你 好
เอากล้องนี้ก่อน
thank you but เอาใช้กล้องลากก่อน
你好
อ่ากล้องหลักกล้อง
yeah
กล้องรักว่า
หลักอ๋อฮะ yeah
我们就是可能在就是呃摄影就是你好你好
Uh, excuse me, this camera first, this camera first, excuse me,
你 好你好，我 们我们可以 先 在那个摄影 先的，
this one first, this one first.
我们可以在这个摄影先的，谢谢各位的关注。
โอเค
茄子，
ผมว่าทุกท่านน่าจะชอบกันนะครับได้เจอ。
我们可以在这里的。